เที่ยวนี้ส่ง
อ้าว
ผู้เล่นหลักๆลงมาเลยครับทีมไทย
มีนุสลานะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วครับมือเซต
ครับ
ตูชาลี่ครับมือเซตเซิร์ฟนะครับนุสลามาเปิด อนุมาลงมาครับ บล็อก วีลาวันก็ลงครับซ้อมมือหัตถยาครับ
ครับไหลหลังทางด้านขวาครับ
ครับ
ตีลงไป
มาริกายังอยู่นะครับ ส่งอนุมา ส่ง นุสรานะครับลงมา วิลาวันอีกคนครับ ครับนุสราเซิร์ฟ เปิดบอลแรกไม่ได้ก็ต้องแก้ครับทำให้ข้ามไป free ball ครับทีมไทยนุสรา ทางนี้ครับ พลังมาแล้วนะครับ นุสราอีกครั้งหนึ่งบอลเร็วไม่ข้ามครับหัตถยา
โดนขอบขาวครับหัตถยา หน้านี้เป็นหน้า3นะครับ
ครับ
นุสลาพยายามที่จะจ่ายบอลไหลหลังสั้นๆ
ครับ
ให้กับหัตถยาครับ แต่พลาดไป
ลีนาเซิร์ฟ นุสลา ออกมาตีจังหวะนี้นะครับดูชาลิสเซต ดูสินเปล่าแล้วนะครับ นี่เซต2ใช้ชุดใหญ่แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ส่งปลื้มจิตลงมานะครับอนุมัติเซิร์ฟ เปิดได้ครับ ตูชาลีเซตเคาะ ออกไปครับ 3-1 ครับ อยู่ข้างหน้าครับกัปตันกิฟ ส่งชุดนี้มาอาจารย์ก็ <laughs> ศรีลังกา
แม่เซตนี้น่าจะเร็วนะครับ
ครับ <laughs> เจอความหนัก เปิดได้ครับโอ้โหครับอนุมามือเดียวมาริกาเซตเองครับตี วิลาวัน ตูชาลี่ลุกจากแดนหลังครับเกี่ยวได้เอาละครับ นุสลานี่ครับมาโอ้บล็อกได้เลยครับตูชาลี่ครั้งหนึ่งมือเซตอนุมา นุสลาครับอนุมาครับยอดไม่มาครับไม่ข้าม
อนุไมเห็น6มือแล้วนะครับ
ครับ
ก็เลยหยอดแต่ไม่ข้ามนะครับ
เห็น3บล็อก6มือ
น่าเสียดายครับลูกนี้
คือถ้าข้ามก็แต้มเห็นแล้วครับเพราะพื้นที่เยอะเหลือเกินข้างหลัง
ครับต้องชื่นชมศรีลังกานะฮะว่าสามารถที่จะ
ครับ
รับอยู่ได้หลายระลอกนะครับ
ด้วยความสูงด้วยนะการบล็อกมีผลกัน
ครับ ก็ปิดทางขวาก็ลูกก็มาทางซ้ายก็รับเอานะครับ
นี่ ครับ ก็ สร้างจากเกมรับเหนียวเหมือนกันนะดูจากหลายๆจังหวะนะครับ ไม่เสียแต้มง่ายๆให้กับทีมไทย
ครับผมก็ถือว่าสนุกแล้วครับ
ครับ
ถ้าเล่นกันอย่างนี้
4-2 ครับ เปิดได้แล้วครับตูชาลี่ หยอดครับมีหยอด โอ้โหตีใส่ตัวเลยครับดิเนชารับไม่อยู่ครับอ้าวปลื้มจิตลงมาแล้ว
ครบรสต้มยำเลยครับอย่างนี้
ศรีลังกาเขาก็ได้เจอกับประสบการณ์ด้วยก็ได้รับประสบการณ์ด้วยจะเจอชุดใหญ่ของทีมไทยนะครับ
ครับ
เปิดไม่ค่อยดีล้นแต่ว่ายังแก้ไขครับไปหลังครับ หัตถยาเซตครับ วิลาวัน ออกครับ
ลูกนี้เป็นการแก้จากแดนหลังมานะครับ วิลาวันขึ้น บอลน่ะปักดีนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ลงสนามเท่านั้นเอง
3-5 ครับ ฮาชินี่เซิร์ฟ เล่นนี่โอ้โหนี่ครับคู่นี้
ครับ
<laughs> เขารู้ใจกันอยู่แล้วครับ
มองตารู้ใจครับ
นุสลาปลื้มจิต จ่ายใส่มือเลยครับ
บอลลูกแรกห่างๆนี่แหม พูดได้ว่าใส่พานเลยครับ
ครับ เซตใส่มือเลยนะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ครับ 6-3 มาริกาเซิร์ฟเปิดได้ตุชาลีไหลหลังบ้างครับ เคาะให้ข้ามอ้าวล้นมาวิลาวันนุสลาทางนี้ครับ ไม่เหลือครับ
ครับพยายามที่จะจับปลื้มจิต นะครับแล้วก็ระแวงวิลาวันครับ ออนุมามาจากข้างหลังครับตีลงไป
ครับ นุสลาจ่ายคืนเข้าไปครับลุกจากด้านหลัง เบอร์18ลงไปครับจิลินี่ มาริกาเสิร์ฟต่อครับ คนที่เสิร์ฟดีคนหนึ่งนะครับอ้าวนี่แหละครับเปิดบอลแรกมาต้องแก้ครับเปิดบอลแรกไม่ดี free ball ครับทีมไทยนุสลา อีกทีหนึ่งมาทันครับ ยันกันอยู่ เป็นโอกาสของศรีลังกาได้บุกบ้างครับ ตุชาลี่บอลกลางครับ ลงครับ ใช้ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ความสูงของเธอด้วยครับลูกนี้
ครับ เมตร84 เซนติเมตรครับกาญจนาครับเบอร์หนึ่งของศรีลังกาครับ ก็ถ้าเทียบกันสูงที่สุดในบรรดาผู้เล่นในสนามตอนนี้ครับ
ครับสูงกว่าปลื้มจิต
เมตร 84 เซนติเมตร ครับ
ครับ
ปลื้มจิตนี่เมตร80 เซนติเมตรนะครับ ใช้ความสูงได้เป็นประโยชน์ครับเมื่อสักครู่ศรีลังกานุสลา ยังอยู่ครับยังเหนียว อ้าวบล็อกติดครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งต้องแก้ครับ ทางนี้ครับแต่ว่าโอ้โหติดบล็อกครับ ทิลินี่ต้องแก้ครับ ปิยนุช นุสลาจ่ายมาตีเต็มแรงครับต้องอนุมาครับ
ครับเต็มที่ครับ
ชมกันต่อนะครับหลังจากที่เขาทำเอาครั้งที่1ครับทีมไทยนำอยู่8-4ครับ ดูแต้มนี้ นุสลา มาลิกาโอ้โหเหนียวครับวิลาวัน ตีไปหลังครับอนุมายังอยู่ครับ นุสลาต้องมา under วันนา ติดบล็อกหลงโอ้โหจานิพนธ์ครับ <laughs> เห็นความเหนียวของศรีลังกานะ
ครับผมถึง3ระลอก4ระลอกก็มีครับกว่าจะได้แต้ม
ทำให้ดูสนุกขึ้นนะครับ
ครับผม ถึงแม้ว่าทีมไทยจะเปิดเกมรุกแบบผสมนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่รุกได้โดยง่ายนักนะครับ
คือตรงๆซื่อๆนี่ไม่ได้แต้มงี้ไม่ได้แต้มศรีลังกานะฮะ
ลำบาก ครับผม
ต้อง หลายชั้นนิดหนึ่งอ้าวนี่เขาสูงครับ มาทางนี้ นี่ครับติดบล็อกโอ้โหนี่ครับมีเบอร์1เนี่ยครับกาญจนาเมตร84เซนติเมตรเนี่ยแหละครับ
ก็ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นของศรีลังกานะครับกาญจนา
59 ครับ นี่ไปเสิร์ฟแล้วนะครับกาญจนาเมตร84เซนติเมตร เซิร์ฟ เปิดนุสลาขึ้นนี่ครับอนุมาครับหัวเสา เปิดได้ เอาละครับนุสลาเซตบอลหน้าเรียบร้อยครับหัตยา เคาะข้ามไป
ครับบอลแรงเล่นไม่ได้นะครับก็เล่นบอลค่อย จังหวะที่ตั้งรับบอล ลูกตบนี่ไม่ทันระวังก็ เสียโอกาสไปไงครับ
ครับ โค้ชเซเปโร่ก็ ต้องขอเวลานอกแล้วครับ
Están trabajando con la atacadora fuerte de ella, la número 6. ¿Ok? Y el ataque por la atrás. ¡Eh, permiso!
මේ අහගන්න.
El ataque por atrás de la línea. ¿Ok? Please, vamos a defender.
මේ අර ඇටැක් එක අරයා පිටිපස්සෙන් ගහන අර නම්බර් 6 ප්ලේයර් මෙතනින්
ก็
ගහන්නේ හරයට.
สู้นะครับใจสู้ครับอาจารย์ บล็อกดี <laughs> ทำให้เราเหนื่อยโค้ชออสอาจจะมองเห็นในเซตแรก
ครับว่า
ถ้าชุดแรกนี่อาจจะต้องออกแรงเยอะกว่านี้นะ
เหนื่อย ครับ
ก็เลยส่งชุดนี้มาดูครับว่ายังไง เปิดได้ครับตูชาลีเซตอ้าวยังหัตถยาครับนุสลา ขึ้นโอ้โห เจอลูกนี้ของอนุมาเข้าไปครับฝังเลยครับ
ลูกนี้ถึงขวัญกระเจิงเลยครับ
12-5
พอไม่มีกาญจนาแล้วนี่รู้สึกว่า เกมการบุกของไทยจะง่ายขึ้นนะครับ
ของศรีลังกานะฮะครับ
เกมบุกของศรีลังกาครับขออภัย
7 คะแนนนะครับ ไปพักก่อนตีเสียครับตีออกไป 13-5 ครับ เปลี่ยนลีนาออกครับวัฒนาลงมาครับเบอร์ 5 ครับ ปลื้มจิต ต้อง under ครับ ยังติดบล็อกนุสลาจ่ายไปเคาะไม่ทันแล้วครับ อนุมาไม่ตีครับ มีหนักมีเบานะฮะน้องออน
ครับ จังหวะขึ้นนี่ถอยหมดแล้วครับ
ครับ
แปะหยอดมาก็ไม่ทันซะแล้ว
เห็น
สำหรับศรีลังกา
อนุมาขึ้นก็ถอยเลย
ครับเพราะหนักๆไป2ลูกนะครับ
ครับ ก็ สุชาลีไหลหลัง ออกครับ ก็ยังขาดความแน่นอนตรงนี้อยู่นะครับ10 คะแนนครับทีมไทยนำ15-5 ส่งกายนีลงมาครับ ก็ทยอยส่งตัวสำรองลงมาบ้างนะครับตอนนี้ศรีลังกา ปลื้มจิต ตูชาลีเซตมาเซตมาข้างหลังเลยครับแล้วครับนุสลา ยอดเอ้าไม่ทันครับหัตถยา ติดบล็อกแต่ก็ได้แต้มครับ ทีนี้ก็ทำเอา ชมกันต่อนะครับในเซตที่2ครับทีมไทยนำ17-5นะครับนุสลาไหลหลังมาหัตถยา ปลื้มจิตโอ้โหต่อเนื่องเลยนะครับปลื้มจิตนี่
เสิร์ฟนานนะครับ
4 ครับ4คะแนน เปิดบอลแรกไม่ดีเซตไม่ได้ต้องแก้ครับ วิลาวันนุสลาอีกครับ บอลมันเหิน ไม่โดนบล็อกเลยครับ
ครับ พยายามจะย้ำนะครับนุสลาย้ำ ทางด้านหัตถยาบำรุงสุขครับ ตีเหินออกไป
6-17นะครับมือเซตตูชารีเซิร์ฟ เต็มใบครับ
ครับนี่
จ่ายเยอะนะครับ
ช่วงนี้นะครับ
<laughs> ครับ
3 ครั้งด้วยกัน ได้ไป2 ครั้งครับ พลาดไปเพียงครั้งเดียว
กลับมาแล้วนะครับ อีริชา อัชรพรลงมาครับ เปิดไม่ได้ครับก็โดนแล้วครับล้นมาครับ รออยู่แล้วครับ 19-6 โอ้โหเซตนี้ อ้าว ก็ทางด้านโค้ชเซเปโลนะครับ
හරි.
นี่ครับริมสุดเนี่ยครับขวาสุดนะครับเซเปโลโค้ช
දැන් මේක ගහමු. හරි.
Ya se rindieron ya.
ของศรี ลังกานะครับ
No entren en el juego.
เป็นชาวปวยโตริโกนะครับ
Luchen hasta el final. Les estoy diciendo que cada cual con su jugadora. Slide, slide, spike, cross. No se tiren más para la línea.
මේ මෙතන කොනේ එක්කන ගහනකොට මැද එක්කන ඔයා මෙතන නම් බ්ලොක් කරගන්න තේරුණාද?
Están atacando resalta y vamos a bloquear.
වා වා වා.
1, 2, 3.
วันนี้เจ้าภาพก็จะลงสนามเป็น คู่สุดท้ายนะครับเจอกับอิหร่านก็จีนยังไม่น่ามีปัญหานะครับเจ้าภาพจีน ก็ยังชุดใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับ โค้ชหลังผิงก็ยังทำงานอยู่ เปิดบอลแรกไม่ได้เซตนะครับอ้าวมีฉลับลงครับโอ้ นะตูชารีไม่ได้เซตแต่ได้แต้มนี้นะครับ7-19วาสนาเซิร์ฟ วิลวัน นุสลาจ่ายไปให้อัชรพร ติดบล็อกออกไป ขึ้น20แต้มแล้วนะครับเซตนี้ห่างเลยครับจานิพนธ์ครับ
ครับ
คืออาจจะได้แต้มยากก็จริงแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ
ตั้งแต่เริ่มจิตเสิร์ฟนี่ได้หลายคะแนนนะครับ
ครับ อนุมา เปิดล้นมาเอาแล้วครับ นุสลาทั้งนี้ครับหยอดไม่ยังทันครับยังทันครับลองได้ทัน ลิเบโร่ครับ ดิลูชาเมื่อสักครู่นี้ ต้องบอลอ้าวตี ยังไงครับลูกนี้เหมือนไม่ได้ครับ
กรรมการให้สัญญาณมือชี้ไปยังศรีลังกาครับ
ครับ
แสดงว่าลูกออกนะครับ
อืม 8-20 ครับ โอ้ ลองได้ครับเอาละครับ ตูชารีเซตมา ออกครับออก ผู้ตัดสินจากอุซเบกิสถานครับดอสชานให้ทีม ไทยได้แต้มครับชี้ออก 21-8 คือตอนนี้โค้ชออสก็ต้องประเมินด้วยนะครับว่าเซตแรกกับเซต2นี่ตัวผู้เล่นต่างกันนะครับแต้มก็เห็นชัดนะครับ ตีสวยมากครับ 9-21 มาแล้วครับ
เธอมาแล้วครับ
<laughs> กาญจนา
เมื่อกี้มีเห็นไหลสั้นนะครับ
ครับ
ของกาญจนา
เซิร์ฟ นุสลาจ่ายมาทางนี้ครับ สวยมากครับ อัชราพร
ครับผม นี่เปลี่ยนมาเล่นแทน มลิกากันทรครับตำแหน่ง
ครับ
หัวเสาทางด้านขวาครับ
เพิ่งจะได้โอกาสลงครับหมายเลข12อานุชาครับ เป็นอัชราพรเสิร์ฟครับ ต้องรอเสียงนกหวีดก่อนนะครับ เปิดได้ครับ แก้ไขได้ครับยังไม่เสียง่ายๆนุสราจ่ายมาทางนี้ว่ายังลองได้ทันครับอ้าวแต่ว่าลงพื้นไปแล้วครับ 23-9 นะครับ ติลุชาครับเบอร์14ตัวรับอิสระของศรีลังกา เขาส่งชื่อมาคนเดียวนะครับตัวรับอิสระ เอ้ามา <laughs> พลิกตักขอบบนลงครับแต้มนี้ 24-9 ครับเซตที่2ก็สบายๆ โอ้ set point ครับ อ้าวแย่งกันล้นมา นุสลา มาปิดด้วยกับตันกิฟนะครับเซตนี้ 25-9 นะครับ โอ้โห ให้แค่9แต้มนะครับชุดใหญ่ลงมาในเซตที่2แสดงว่าเซตที่3ก็กลับมาใช้ชุด ดาวรุ่งอีกครั้งหนึ่ง
ได้เป็นชุดผสม
ครับ
นะครับ
ดูจากหลายๆจังหวะนะครับ